สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการเขียนโปรแกรมสแกน Barcode นะครับ ซึ่งนะครับการสแกนเขียนโปรแกรมสแกน Barcode เราจะใช้ตัวที่ไม่ใช่เป็นตัวคาเมรานะครับจะเป็นตัวหัวอ่านนี้ครับ ซึ่งมันมีเทคนิคในการเขียนนะครับทุกท่านครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้นะครับมันจะอ่านข้อมูลจากคีย์บอร์ดนะครับ ในการใช้งานนะครับ ถ้าท่านใช้พวกคาเมราเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอันใดนะครับ มันจะติดปัญหาตรงที่เราต้องจิ้มที่ text box นะครับ text box เดี๋ยวผมกำลังบิวให้ดูครับ มีตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง โอเคมานะครับ ตัวอย่างครับ ผมทำการ เห็นไหมครับ มันจะมีคีย์บอร์ดขึ้นมาก่อนนะครับ เราสแกนปุ๊บ อ่า นี่ครับเห็นไหมครับ ก็ต้องทำการลบมันนะครับ โฟกัสมันนะครับ นะครับ มีการปิดคีย์บอร์ดลงไปครับ คราวนี้ผมมีเทคนิคในการนำเสนอการการเขียนโค้ดนะครับ โดยใช้ตัว เรียกว่าฟีเจอร์ตัวหนึ่งที่เรียกว่าตัว raw event นะครับ raw key event นะครับ ซึ่งเป็นการดักจับของปุ่มต่างๆครับ นะครับปุ่มต่างๆครับ เทคนิคนี้ เทคนิค เทคนิคนี้ใช้สำหรับในการเขียนหลายอย่างครับ แล้วก็เป็นการเขียนโค้ดที่เรียกลักษณะว่าการเขียนอ่านจากหัวอ่าน Barcode ได้ด้วยนะครับ ผมทำการที่สองตัวครับ ดูครับว่ามันจะ มันจะไม่น่ารำคาญครับพูดง่ายๆไม่ไม่น่ารำคาญครับผมทำการบิวโปรเจกต์รอบนึงครับ นี่เป็นอีกตัวนึงครับในการบิว ผมทำการทุกท่านดูครับว่ามันแบบแบบไหนสะดวกสะดวกกว่ากันครับ ผมมี Barcode สองตัวครับ สองตัว ทำการบิวนะครับแบบนึง เทคนิคนี้สามารถใช้ได้ทุก ตัวของอุปกรณ์ device นะครับ อย่าง Zebra หน้าก็จะใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะ test Zebra ให้ดูด้วยนะครับ โอเคมาแล้วครับ นี่ทุกท่านดูนะครับ กูนะครับ โอเคครับ มาต่อครับ เมื่อกี้โทรศัพท์เข้านะครับ โอเคครับ มีทำการ เข้าปุ๊บ ทุกท่านเห็นไหมครับว่ามันจะไม่มีคีย์บอร์ดขึ้นมาบังตาครับนะครับ ผมกดฝั่งนี้ครับทำการสแกน นี่ครับว่าจะขึ้นมาครับแล้วก็สแกนแบบนี้ นะครับ ก็จะเป็นเลขสี่ สะดวกกว่านะครับ แบบนี้ครับเห็นไหมครับ เห็นชัด นะครับจะมีโผล่ขึ้นมาคีย์บอร์ดโผล่ขึ้นมานิดหน่อยครับ โผล่ขึ้นมานิดหน่อยครับคีย์บอร์ด โอเคผมทำการทดสอบบน ตัว Zebra ให้ดูครับ ตัว Zebra ทดสอบตัว Zebra อีกรอบนึงครับ มันจะโผล่ขึ้นคีย์บอร์ดขึ้นมานิดนึงครับ กับไอตัว แรกครับที่ทำมาคีย์บอร์ดมันจะโผล่ขึ้นมาตอนแรกครับ แล้วก็ปิดไปก็ได้ครับ มันมีหลายเทคนิคครับ ขึ้นอยู่ทุกท่านจะใช้เขียนแบบไหนนะครับ โอเคมาแล้ว เรามาดูเทคตัว Zebra กันครับ โอเค Zebra ใช้ไม่ได้ เทคนิคนี้ Zebra ใช้ไม่ได้นะครับ ลองตัว สอง จาก text box ครับ ถ้าแบบไหนใช้งานได้ เพราะว่าตัว เพราะว่า เพราะว่ารู้ไหมครับยังไงครับ เพราะว่า โค้ดนะครับ โค้ด โค้ดตัวนี้ไม่เหมือนกันครับ โค้ดนี้อาจจะเป็นโค้ด ศูนย์นะครับ เวลาสแกนจะมี return มาเป็นโค้ดศูนย์ ส่วนตรงนี้อาจจะ return มาเป็นโค้ด ไม่ใช่ศูนย์ครับ อาจจะเป็นโค้ดอื่น เราต้องมาปรับแต่งนิดหน่อยครับ นี่ทำการปรับแต่งให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ นี่ถือว่าโอเคเลยเห็นไหมครับ มันจะเสียจังหวะในการ นะครับเบรกคีย์บอร์ดเข้ามานะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำการปรับแต่งโค้ดให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงครับโค้ดชุดนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนนะครับ สาม แล้วก็ มาดูอีเวนต์กันครับว่าเป็นอีเวนต์แบบไหนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโค้ดนี้ครับ เราจะมาดูอีเวนต์กันว่ามันขึ้นแบบไหนครับ แล้วก็ทำการวิวใหม่ครับ ไปเลือกเป็นตัวหนึ่ง โค้ดผมเขียนว่าถ้าเป็น scanner โค้ดศูนย์ครับเท่ากับเท่ากับเป็นของเครื่อง Honeywell ตัวนี้นะครับ เราจะมาดู Event Log นะครับตัวนี้นะครับ โอเคมาแล้วครับ การเช็คโค้ด log ก่อนนะครับว่าเป็นโค้ดมัน ครับ โค้ดสามหนึ่งศูนย์นะครับ มีโค้ด สามหนึ่งศูนย์ ครับ ซึ่งตัวโค้ดพวกนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกันในแต่ละเครื่องนะครับอย่างเงี้ย ก็ต้องมาเปลี่ยนโค้ดนะครับ นี่เป็นโค้ดชุดนี้นะครับเนี่ยนะก็ต้องทดสอบกับโปรแกรมหลายชุดนะครับ อุปกรณ์ยังไม่เหมือนกันนะครับ ก็ เดี๋ยวแสดงตัวโค้ดให้ดูครับ ก็เป็นไอเดียนะครับ ประมาณนี้ครับ ให้เป็นไอเดียนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ